ดีต้อนรับแม่ฮ่องสอน ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้บ่าวแจ๊คกำลังจะขับรถไปที่บ้านรักไทยอะครับท่านผู้ชมแม่ฮ่องสอนนะครับ เพื่อที่จะไปดูเนาะครั้งแรกของบ่าวแจ๊คเหมือนกันนะครับ ที่บ้านรักไทยอะครับ แล้วก็จะไปกางเต็นท์นอนนะครับ ไปกินบรรยากาศไปสัมผัสกับบรรยากาศตอนกลางคืนที่นั่นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวแจ๊คได้ดูคลิปของเพื่อนๆ หรือว่าช่อง YouTube อื่นแล้วเนาะมันน่านอนน่าสัมผัสนะเนาะ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะต้องไปเห็นกับตาตัวเองว่ามันจะสัมผัสน่าสัมผัสขนาดไหน ตามบ่าวแจ๊คไปเนอ
ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับดอยกิ่วลม นะครับ ตอนนี้ก็มาเราจะไปแม่ฮ่องสอน
ไปอย่างเงี้ยแล้วยางสไลด์ไปล้อไม่หมุนแต่มันสไลด์มันดิบอ่ะ
<laughs> ดอยกิ่วลม ดอยกิ่วลมสวยงาม พระอาทิตย์ด้วย โอ้โห <laughs> โอเคเลยอ่ะ แต่มันยังไม่หนาวอ่ะ
อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะ
อ๋อมีถ้ำผามอน ถ้ำลอดถ้ำแม่ละนา
ครับตอนนี้เราก็อยู่จุดชมวิวกิ่วลมนะครับท่านผู้ชม แวะพักรถด้วย พักรถไปแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เดินทางต่อไปที่บ้านรักไทยไปกางเต็นท์นะครับ ไปกางเต็นท์ต่อนะครับกางเต็นท์จนเอียงเลยทริปนี้ สองสาวสองหนุ่ม ขึ้นรถอึบอึบ อึบอึบกระโดดข้ามแม่ <laughs> แม่งนั่งทับไข่ตัวเองอีก <laughs> โอเคครับไปต่อครับ ครับตอนนี้ เวลา 18:37 นาทีนะครับ 6:37 นาที ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับเหลือประมาณ40กว่ากิโลเองครับท่านผู้ชม
แม่ฮ่องสอนตรงนี้นะครับ คือเป็นทริปแรกนะครับ ที่บ่าวแจ๊คมากับเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็ถนนมันก็จะลงเนาะชันหักศอก โค้งไปโค้งมาอยู่ในบนภูเขาอะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางทีถ้าสมมติว่าขับไม่ดีนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะหลุดโค้งได้เลยนะครับ เพราะว่าโค้งแต่ละโค้งมานี่นะโอ้โห หักศอกครับบ่าวแจ็คใช้สมาธิมากๆเลยนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับ ครั้งแรกนะครับ ของบ่าวแจ็คที่มาถึงแม่ฮ่องสอนตรงนี้นะครับครั้งแรกตรงนู้นนะตอนนั้นบ่าวแจ็คมาแค่ถึงปลายเองนะครับ ถนนคนเดินที่ปลายและตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่นะแม่ฮ่องสอน40นะครับขุนยวม107กิโลนะครับ โอเคครับไปต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็ยัง on the way อยู่นะครับ เวลา 1 ทุ่ม 1 นาทีนะครับท่านผู้ชม ก็เหลือประมาณอีก1ชั่วโมงอะครับ ประมาณ1ชั่วโมงจะไปจุดหมายนะครับ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์นะครับ แถวบ้านรักไทยนู่นครับท่านผู้ชม มาตรงถนนตรงนี้ก็ดูบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยแล้วกันเนาะถนนสายแม่ฮ่องสอนเนี่ยดูหมอกดิหมอกตามไหล่เขาตรงเขาอะเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าอากาศเย็นไหมก็มันก็แค่เย็น แต่ไม่เย็นมากอะครับ ก็แต่เย็นนะครับ 4 Biker Touring on the way ครับ <laughs> เดี๋ยวตามไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปที่พักกางเต็นท์กันเนาะเราก็เข้าในหมู่บ้านแล้วนะครับ แถวปางอุ๋งรักไทยอะครับท่านผู้ชม มาถึงที่นี่ก็ทุ่ม 1 ทุ่ม 43 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ ว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหนนะครับท่านผู้ชม และจนป่านนี้นะครับ 1 ทุ่ม 43ยังไม่ได้กินข้าวกันเนอะ <laughs> แต่ก็แบบเป็นอย่างครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะมาทำคลิปนะครับ ต้องอดทน เพราะว่าเราโตแล้ว ขับรถจนพอปวดข้อมือ <laughs> มันถนนมันไอแม่ฮ่องสอนนะเนาะมันใช้เบรกเยอะขนาดเลยอะครับท่านผู้ชม ถนนนี่มันก็ชันแล้วก็หักศอกอะกว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชม อากาศมันเย็นนะ อากาศแถวนี้มันเย็นค่อยชั่วหน่อย ตอนนี้อยากจะจอดรถแล้วนะ อยากจะเดิน ไม่อยากจะขับรถ <laughs> เป้าหมายจุดปลายทางเราก็อยู่ข้างหน้านู่นนะครับ แต่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับมานะครับท่านผู้ชม ได้กลิ่นกระเทียมอ่ะ กระเทียมมันทิ่มเข้าจมูกตลอดเลยนะใครเป็นหวัดนะมาที่นี่ได้เลยนะครับรับรองหายหวัดอะครับ ถ้าจะให้เดาอุณหภูมิตรงนี้ประมาณนะ บ่าวแจ๊กก็คิดว่าประมาณก็20กว่าๆนี่แหละเย็นอะเหมือนกับห้องแอร์อะคิดความเย็นอะ23 22 23 24ประมาณเนี้ยความเย็น บ้านรักไทย แม่ออ อีก1 นาทีเท่านั้น ที่เราจะถึงจุดหมายปลายทาง ลานกางเต็นท์บ้านรักไทย <laughs> โอ้ยขับรถมาเสียปวดเมื่อยมือเมื่อยตูด เมื่อยก้น แต่ก็สนุกอ่ะ <laughs> มันได้อรรถรสเดียวครับท่านผู้ชม ขับรถเลาะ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 มาจนมืดค่ำ สองทุ่ม 22 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ครับ แค่ชุมชนลดความเร็ว คนเรานี่ก็สรรหาเที่ยวเนาะสรรหาที่สวยสวยงามอะไรเนี่ย หนวดดูไฟหนวดหนวดถึงแล้วนะท่านผู้ชมปวก อย่างนี้นี่เอง ได้มาเห็นยามค่ำคืน จะได้กางเต็นท์แล้วก็จะนอนนอนเสร็จตื่นเช้ากลับบ้าน <laughs> แค่นี้เหรอใช่ไหมไม่ใช่หรอก ไหนตรงไหนวะที่กางเต็นท์ได้ ฮะ
ร้านเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่มีคนนั่ง
อ๋อ
แจ็คกางเต็นท์ตรงนี้ครับ
ไม่ไอ้กางเต็นท์มันมี
เนี่ยเดี๋ยวผมขี่รถไปถ่ายรูปตรงนู้นผมมองเห็นตรงนี้โคตรสวยเลย
ไอ้ไม่รู้สึกว่ากางเต็นท์
จะเสียดายต้องถ่ายรูปตอนกลางคืนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะเรามานอนคืนเดียวเราต้องถ่ายรูปตอนกลางคืนก่อน
ส่ง ตบไฟใส่ตั้งหลายรอบไม่หลบสักที
ก็อันนั้นแรงตกไฟใส่กูนี่เลย
ตรงนี้ที่จอดรถ คิดว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามนู่นจะเป็นที่กางเต็นท์เพราะว่าเคยเห็นในคลิปไงเคยเห็นนะแล้วก็เขาจะ
เปิดกล้องไงเปิดกล้องยังไง
เปิดกล้องเหรอเปิดเปล่า เพิ่งเปิดเมื่อกี้ เนี่ยไอ มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ชุมชนท่องเที่ยวบ้านรักไทย ชุมชนท่องเที่ยวบ้านรักไทยนะครับ ภูโคลน22อันนี้หลักกิโล แม่ฮ่องสอนภูโคลน แล้วก็อันนี้มันเป็นแอ่งน้ำมันแอ่งน้ำมันใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้างบนข้างหลังเบาเจ๊กนี่ก็เป็นครับแบบ ลงเตรียมข้างบนนัว นะมีคนเป็นอยู่ข้างบนเห็นปะ วันนี้เป็นวันธรรมดาก็คงจะปิดเช้าหน่อยนะครับ แถวเนี้ย เดี๋ยวเบาเจ๊กต้องไปหาที่กางเต็นท์ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ยครับ4 คัน <laughs> 4 คันเรียงจอดกัน คือหมดแรงแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ขับรถจนหมดแรงมีครั้งนี้แหละที่ขับหมดแรง เหนื่อย อันนี้ก็บ่าวแจ็คก็มาจอดนี่นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมทำไมว่าบ่าวแจ็คมีตั้ง4ปี๊บนะครับ <laughs> มันคือบ่าวแจ็คชอบแบบมันไม่รกอะครับคืออยากจะให้มันเป็นระเบียบอะให้ระเบียบเรียบร้อยเนาะ ไอ้กล่องนะจะบอกให้นะครับกล่องไอ้ตรงข้างในตู้ที่นี่นะคือสำหรับไว้บ่าวแจ็คไว้พิงเนาะไว้พิงข้างหลังด้วยแล้วก็ตรงนี้คือ พวกเต็นท์ เฉพาะอุปกรณ์เต็นท์อย่างเดียวนะครับ แล้วอันนี้ก็คือตรงข้างหลังนี้ก็คือเป็นไออุปกรณ์ถ่ายคลิปนะครับมีโดรนมีอะไรเนี่ยทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วก็ไอกระเป๋าตรงนี้คือเสื้อผ้าของบ่าวแจ็คเลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ใช่ใช่แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ก็คือพวก ไอ้ ที่นอนอะที่นอนผ้าห่มแล้วก็ เตาแก๊ส นะครับมันเป็นเตาแก๊สแล้วก็เป็นอันนิดๆหน่อยๆครับแค่นี้อะครับ จริงๆแล้วนะถ้าบ่าวแจ็คไม่ได้ทำคลิปนะบ่าวแจ็คก็ไม่ได้เอากล่อง ไม่ได้เอากล่องพวกนี้มานะ ก็มีแค่3ปีบแต่เรามาทำคลิปมาไกลเราทำคลิปก็นี่เห็นไหมครับรถมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็ไม่ดูรกอะครับท่านผู้ชม สวยงามอลามแท้แลตะลึงง่วงก็ง่วงหิวก็หิว แถมยังเดี๋ยวต้องไปหาที่กางเต็นท์อีก มันก็เป็นแบบคล้ายอันเนี้ยคล้ายๆแบบว่าชุมชนคนจีนเนาะเพราะว่าสไตล์การ เนี่ยแขวนโคมเนี่ยมันก็แบบจีนๆนะครับท่านผู้ชม แต่บ่าวแจ็คเนี่ยคนไทย <laughs> โอเคนะครับ
ครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับของบ้านรักไทยนะครับ หมอกนะครับ บ่าวแจ็คเพิ่งตื่นตอนนี้รีบเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เสียงไก่ขันเนี่ยโอ้โหแข่งกันขันเลยนะปลุกกันตื่นเลยนะ ครับหมอกก็เห็นตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับดูดิ นี่ ดู นี่แหละเราแจ้งมากางเต็นท์ตรงนี้ครับเขาคิดค่ากางเต็นท์ หัวละ100เต็นท์ตรงนี้ครับ ริมน้ำเลยนะครับบ้านรักไทยนะครับ โอ้โห หนาวมากเลยนะครับท่านผู้ชมอากาศ เอาเปิดปิดไฟแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังเปิดไฟอยู่เลยอะท่านผู้ชม ดูหมอกดิหมอกมัน ตอนแรกอะ หมอกมันก็เหมือนกับอยู่ลอยบนน้ำอะท่านผู้ชม งามงาม สุดยอดเลยอะ โคตรหนาวเลยอะตอนกลางคืนนี่นะขนาดห่มผ้าห่มแล้วยังหนาวอยู่เลยอะ ได้ยินเสียงไก่ไหมครับ ไก่ที่นี่ขันตั้งแต่เช้ามืดน่ว ตีสองก็ขันแล้ว นิสัยไม่ดีปลุกคนอื่นเขาตื่น ตรงนั้นก็เป็นไอ้ คล้ายๆเป็นโรงแรมแหละ ห้องเช่าอ่ะ เต็นท์บ่าวแจ็คมากางกันตรงนี้นะครับเขาคิดเต็นท์ละ150 บาทนะครับ มากางได้เลยนะครับ ตอนกลางคืนเขาก็จะมีไอ้หลอดไฟเปิดตามต้นไม้นี้ให้ ต้นละดวงต้นละดวงครับแต่ไม่มีไฟให้เราใช้ เสียบปลั๊กนะเราต้องเอา power bank มาเองนะครับ3 เต็นท์4 เต็นท์นะครับบ่าวแจ็คมา กัน4 คัน โอเคเนาะดูดิ ดูเขาขอบเขาอะงามงาม เดี๋ยวไปเดินศาลาก่อน อันนี้บ่าวแจ็คใส่เสื้อกล้ามนะ เนี่ย หนาวขนาดเลย หนาว หนาวแต่ขี้เกียจเอาเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาว ในรถขี้เกียจรื้อ อดทนเอาเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชม เหมาะ ขนาด โอเคเนาะ บรรยากาศของเปิ้ลน่ะดีดีแต่ทางมาเนี่ยนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ทางมาจาก บ่าวแจ็คมาจากตรงข้างล่าง <laughs> แล้วก็มาข้างบนเนี่ย <laughs> เข้าใจก็ นี่แหละบ้านรักไทยนี่แหละถนนหนทางเปิ้นนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ต้องแบบชนิดที่ว่าทรหดอดทนขับขึ้นมานะครับ ขับด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชม แต่พอเราขับมาแล้วนะมันก็คุ้มอ่ะ คุ้มกับบรรยากาศ เหมาะ เหมาะแตะเหมาะแตะเหมาะว่า รถแจ็คเนี่ยเปียกน้ำค้างเต็นท์นี่นะเปียกน้ำค้างหมดเลยอ่ะเดี๋ยวต้องคอยให้เต็นท์มันแห้ง ถึงค่อยเก็บ ไม่ได้กางไฟชีต เมื่อคืนนี้มากางเนี่ยซะมืดเลยนะครับมาถึงที่เนี่ย นี่แหละครับ บ่าวเหนือแจ็คพาตลอนยังไงยังไงแล้วคอยติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะคลิปอ่ะ โอเคบ่าวแจ็คจะเข้าไปในเต็นท์แล้วเนอะ มันหนาวเกินไปมันหนาวล้ำไป